สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการสอนวิธีการสมัครนะครับ Exchange Binance นะครับซึ่งเป็น Exchange ที่นิยมอันดับหนึ่งของโลกนะครับหรือว่ามี volume นะครับการเทรดการซื้อขายเนี่ย ด้วยสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็คือกระเป๋าเงิน Exchange ของ Binance นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับใครที่เคยสมัครเป็นพวกBitkub อะไรไปแล้วนะครับพวกสตางค์หรือว่าเป็นพวกคอยไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับในตรงนั้นก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ความแตกต่างระหว่าง Binance กับ Bitkub นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปอธิบายอะไรก็แล้วแต่นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกหรือว่าสมาชิกเก่าก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำกลุ่ม นะครับในการสอนเทรดพวกตระกูลคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่มก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเป็นกลุ่มสอนฟรีนะครับผมก็จะไม่ได้เน้นในการสอนอะไรมากมายนะครับจะเป็นการแชร์ซะมากกว่านะครับว่าเวลาเทคนิคที่ผมใช้เวลาที่ผม เทรดพวกคริปโตอะไรอย่างนี้นะครับผมทำยังไงนะครับผมก็จะมาแชร์ไว้ในกลุ่มนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับฟรีนะครับด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยเนาะนะ ทีนี้เนี่ยความแตกต่างนะครับระหว่าง Binance กับ Bitkub นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ ด้วยความที่ Binance กับ Bitkub เนี่ยมันเป็น Exchange นะครับในการซื้อขายสกุลเงินแลกเปลี่ยน พวกคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะครับแต่ว่าความแตกต่างมันคือเรื่องของขนาดครับแล้วก็เรื่องของสินค้าภายใน Exchange นั้นๆยกตัวอย่างเช่น Bitkub เนี่ย สกุลเงินของเขาเนี่ยจะมีจำนวนที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Binance เนี่ยเรียกได้ว่ามีครบทุกวงจรนะครับมีเยอะมากๆนะครับสินค้าในที่นี้ก็คือสกุลเงินพวกเหรียญพวกคอย นะครับอย่าง Bitkub เนี่ยอาจจะมีประมาณ20เหรียญ30เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า Binance เนี่ยมีเป็นพันๆหมื่นๆเหรียญเลยนะครับแล้วก็มีในรูปแบบของการเล่นเนี่ยเยอะกว่านะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับผมเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ Bitkub เหมือนเซเว่นนะครับแล้ว Binance เนี่ยเป็นเหมือน Lotus นะฮะ สินค้ามันก็จะแตกต่างแล้วมันก็จะเยอะแตกต่างกันไปประมาณนั้นแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจภาพง่ายๆเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำกำไรนะครับโอกาสในการทำกำไรในการที่เราจะนำสินค้าหรือว่าสนใจสินค้าหลายๆประเภทเนี่ย แน่นอนครับ Binance เนี่ยมันมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ volume ในการเทรดของเขาในแต่ละวันเนี่ยผมจะบอกเลยว่าสูงมากๆนะครับโคตรเยอะนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนเนาะจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจด้วยเพราะว่า ต้องเข้าใจครับว่าพวกสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยยังเป็นทางเลือกในการลงทุนยังใหม่อยู่นะครับสำหรับคนไทยนะครับ ผมก็มีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังแล้วกันนะครับ ผมจะเปิดตารางนะครับในการเทรดเนี่ยก็คือ volume ในการเทรดของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยของแต่ละ Exchange เนี่ยว่า อันไหนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ จะมาให้ดูอันดับกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ หน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็เป็นการจัดอันดับนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย volume ในการเทรดของ Exchange ไหนนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอัตราการเทรดเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ เรามาดูอันนี้ครับอันดับหนึ่งนะครับก็คือ Binance นั่นเองนะครับ มี volume ในการเทรดภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มี volume ในการเทรดสูงถึง 26,223 578,096 ล้าน นะครับดอลลาร์เลยนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม และทีนี้เนี่ยเราลองไปดูนะครับว่า Bitkub เนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับมาเลื่อนดูกันเลย เลื่อนลงมาดูเลยครับ เมื่อกี้ 26,000 นะเอ้ยประมาณเท่าไหร่นะ26,000 นะครับ เราเลื่อนลงมาดูครับว่า Bitkub อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ 26,000 26,000 มาดูนะครับ Bitkub นี่ฮะ Bitkub นะครับอยู่ใน rank ที่ 44 นะครับผมมี volume ในการเทรดเพียง 30 ล้านนะครับ ประมาณ 30 ล้านเหรียญนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างว่า ตลาดที่ใหญ่เนี่ย volume ก็เยอะนะครับ เพราะว่าสินค้าเขาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบของการเล่นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆรู้คร่าวๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาที่หน้า Binance ต่อนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับกระเป๋าเงิน Exchange Binance นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สมัครได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆคลิกเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าทำผ่านมือถือเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ พอคลิกมาปั๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยสามารถ สมัครได้เลยนะครับ โดยการใส่อีเมลนะครับกับ password ตรงนี้ แล้วก็ ด้านมุมขวาบนตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเลือกภาษาได้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่า Binance เนี่ยเป็น Exchange ที่รองรับคนทั่วโลกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นภาษาไทยให้ดูแล้วกันนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นภาษาไทย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านล่างเสร็จปั๊บนะครับ พอขึ้นแบบนี้ปั๊บ ก็ให้ใส่อีเมลนะครับ ช่องแรกใส่อีเมล ช่อง 2 ใส่ password นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับผม โอเคนะครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สมัครให้ดูนะครับ เป็นเมลใหม่ของผมแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยผ่านการสมัครมาก่อนเลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่านี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถกดสร้างบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าในการสร้างรหัสผ่านของเขานะครับก็คือจะต้องประกอบไปด้วยทั้งหมด8ตัวอักษรนะครับผสมไปด้วยตัวเลขกับตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ทั้งหมดก็8ตัวขึ้นไปนะครับถึงจะผ่านเนาะนะครับพอหลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จปั๊บก็กดสร้างบัญชีตรงนี้ได้เลยครับ นะครับเราก็กดตรงนี้เลื่อนมานะครับ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะครับให้มันตรงนะครับตรงเสร็จปั๊บก็จะผ่านนะครับ โอเคทีนี้เนี่ย เมลนะครับเราจะได้รับรหัสยืนยันนะครับไปที่เมลของเรานะครับโดยที่เราเนี่ย ไปที่เมลของเราแล้วเราก็นำรหัส6ตัวนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลย นี่ครับตอนนี้รหัสของผมก็มาแล้วนะครับเราก็นำรหัสตรงนี้นะครับเลข6ตัวตรงนี้ ไปใส่ได้เลยครับโดยกดคัดลอกแบบนี้ก็ได้นะครับ พอมาเสร็จปั๊บนะครับก็กดวางได้เลยครับ ก็เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ข้อดีของ Binance นะครับจะมีการฝากเงินนะครับฝากเป็นเงินสดก็ได้นะครับหรือว่าฝากคริปโตก็ได้นะครับหรือว่าเราจะซื้อนะครับซื้อคริปโตเคอเรนซีนะครับด้วยบัตรเครดิตของเราเนี่ย Binance ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าครบวงจรมากๆนะครับ ทีนี้เราก็ลองกดไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับโดยมากดตรงนี้นะครับไปที่แดชบอร์ด แดชบอร์ดก็จะเป็นหน้าหลักของเรานะครับหน้าหลักของเราทีนี้เนี่ยการรักษาความปลอดภัยของเขานะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราเนี่ยทำการติดตั้งนะครับ Google นะครับ Two Factor ไว้ด้วยนะครับผมวิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆไปโหลดแอปตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ Two Factor นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าจอนี้นะครับและมาที่เมนูที่2ตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันจะมีอันดับ1ก็คือบัญชีที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อมานะครับก็คือเราจะต้องติดตั้ง Two Factor ด้วยนะครับหรือว่า 2FA นั่นเองนะครับก็ให้มากดเข้ามาตรวจสอบตรงนี้ เราจะยืนยันผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรือว่าจะตรวจสอบของ Google ตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะไปที่การตรวจสอบของ Google เลยนะครับเพราะว่าในมือถือเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะครับทุกคนก็น่าจะทำเป็นกันได้นะครับแต่ว่าสำหรับการตรวจสอบผ่าน Google นะครับมันจะมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับก็ให้เพื่อนมากดตรงนี้นะครับหลังจากที่โหลด Two Factor มาแล้วนะครับให้มากดตรงนี้ กดไป1ทีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่ได้โหลดนะครับก็สามารถกดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็น Apple ก็โหลดตรงนี้นะครับถ้าเป็น Android ก็กดข้างล่างนะครับแต่ผมมีไว้แล้วนะครับผมก็จะกดต่อไปนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนที่2นะครับเราจะต้องสแกนผ่านตรงนี้หรือว่าเราจะเอารหัสตรงนี้มาก็ได้นะครับ โดยการนำรหัสตรงนี้นะครับไปที่ Two Factor นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆไปที่ Two Factor นะครับเรากดคัดลอกตรงนี้นะครับส่วนตัวผมจะทำคัดลอกเลขตรงนี้นะ คัดลอกเลขมานะครับ และไปที่ Two Factor ครับ โอเคสำหรับการตั้งค่า Two Factor นะครับมันจะไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบการรักษาความปลอดภัยที่ไม่สามารถ บันทึกหน้าจอได้นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากรู้นะครับก็ ให้เข้ามาในกลุ่มนะครับใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถขึ้นหน้าจอได้นะครับเมื่อกี้ผมลองทำแล้วนะครับมันไม่สามารถทำได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมประมาณนี้เพราะว่ามันไปขั้นตอนต่อไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถติดตั้ง Two Factor ได้นะครับมันจะไม่สามารถทำการฝากเงินได้นะครับ หรือจะมีอีกทางหนึ่งก็คือให้เรายืนยันผ่านทางโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะติดตั้ง Two Factor เลยนะครับก็ให้เข้ามาในกลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสอนให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการสมัครเนี่ยมีเท่านี้เลยส่วนในเรื่องของเมนูการใช้งานนะครับในอนาคตเนี่ยในคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็เข้ามาในกลุ่มนะครับพูดคุยกันได้หรือว่า ถ้ายังไม่เข้าใจแล้วย้อนคลิปกลับไปดูนะครับแล้วทำให้เข้าใจขึ้นก็ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Binance อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปโหลดแอปพลิเคชันมาใช้กันนะครับในคลิปหน้าๆผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่า Binance เนี่ยใน แอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแอปพลิเคชันของ Binance เนี่ยหรือว่า Exchange ของ Binance เนี่ยสินค้าเขาเยอะกว่านะครับก็คือสกุลเงินคริปโตเนี่ยเขาเยอะกว่าและก็สามารถทำกำไรได้มากกว่า Bitkub อีกนะครับ เพราะว่าบางเหรียญที่ผมเคยเห็นนะ บางเหรียญที่ผมเคยเห็นนะครับเพื่อนๆวันเดียวเนี่ยขึ้นไปถึง 500% นะครับหรือว่า 5 เท่านั่นเองนะครับที่ผมเคยเจอนะบางวันเนี่ยขึ้นไปถึง 500% นะครับสมมติว่าผมฝากเงินไปที่100 บาทเนี่ยพอถึงตอนเย็นนะครับจากเงิน100 บาทของผมจะกลายเป็นเงิน500 บาททันที นะครับผมถือว่าโคตรโหดนะครับเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้น Binance เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการลงทุนในยุคปัจจุบันนี้แล้วกัน นะครับใครที่อยากเข้ามานะครับในกลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์นะครับด้านใต้นะครับผมก็ทำกลุ่ม Open Chat ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการเทรดเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็จะนำมาแชร์นะครับให้เพื่อนๆนะครับทุกคนได้รู้กันแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับในการลงทุนยุคปัจจุบันนะครับหาเงินออนไลน์นะครับผมเงินสมัยนี้นะครับมันอยู่ในอากาศเลยครับเรา เพียงแค่ต้องรู้วิธีการเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำการสอนในการใช้ Binance นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับผมเพื่อนๆก็หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับก็ไปโหลดแอปพลิเคชันมาได้นะครับหรือว่าเราจะโหลดตรงนี้ก็ได้นะครับมาที่ขีด3ขีดบนนี้ นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับนี่ครับเมนูที่เรียกว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้ นี่ฮะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดมาใส่มือถือของเราได้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงนะครับที่สะดวกสบายนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ